เดี๋ยวชื่อว่า นั่นตัวนั้นชาปันเชี่ยหรอกนั่นน่ะคอที่โชดออนนั่นคอเครื่องนี้โอ้คอมันเต้นะ เออเกี่ยวกับเขาขายทิ้งเลยอะห้าพันเหมือนเดิมโอเค โอ้โห ได้ครับ แต่ทำเมื่อกี้ก็ต้องบันทึกไหม เดี๋ยวภาพรับอย่างเนี้ย เอาในนาทิพย์ ถึงเงินถึงร้อยถึงที่แห้งอะไปเรียกไปที่วงการนี้เลย ได้แล้วมันกดยึดกันใช่กดยึดเลย